DYNOVA UniQ+ ค่ะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะคะ ที่สามารถทั้งดูดฝุ่นได้แล้วก็ถูพื้นได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ สำหรับตัวเครื่องนะคะ รูปทรงสวยงามทันสมัยค่ะ สีสวยงามค่ะ ประกอบง่ายมากนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสี่ โลเท่านั้นค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์เสริมนะคะ จะมีหัวดูดแบบ ทู in วัน นะคะ หัวดูดปากแคบสำหรับพื้นที่เข้าถึงยาก แทงน้ำสำหรับถูพื้นนะคะ รวมถึงหัวดูดไรฝุ่นค่ะ แล้วก็สายท่ออ่อนสำหรับใช้ในรถยนต์นะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถถอดใส่ได้อย่างง่ายดายนะคะ โดยสามารถถอดเอาไปชาร์จ หรือว่าจะชาร์จทั้งตัวเครื่องเลยก็ได้นะคะ จอแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ และมีแบตเตอรี่แบบชาร์จเร็วค่ะ สามารถชาร์จได้เต็มเร็วภายใน สองชั่วโมงครึ่งค่ะ สำหรับเทคโนโลยีดูดฝุ่นนะคะ เป็นแบบพลังไซโคลนค่ะ สามารถปรับได้สองระดับนะคะ โดยกดปุ่มเปิดเครื่องนะคะ ก็จะทำงานระดับเบาค่ะ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะทำงานระดับแรงขึ้นค่ะ ส่วนถ้าอยากปิดเครื่องนะคะ ก็กดปุ่มเดียวกันได้เลยค่ะ สำหรับเสียงนะคะ ก็ไม่ได้ดังจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวลองฟังได้เลยค่ะ หัวดูด สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีแปรงปรับดักจับฝุ่นได้รอบทิศทางค่ะ เลี้ยวโค้งได้ลื่นนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ช่วยให้มองเห็นฝุ่นได้ชัดนะคะ สำหรับแท้งน้ำนะคะ ก็เติมน้ำนะคะ กดปุ่มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกันได้นะคะ สามารถดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นได้ในครั้งเดียวกันเลยนะคะ ถังเก็บฝุ่นนะคะ สามารถเปิดเททิ้งได้ในคลิกเดียวนะคะ เปลี่ยนหัวถอดได้ง่ายนะคะ นี้จะเป็นหัวสำหรับดูดไรฝุ่นนะคะ ก็สามารถใช้ดูดตามพรมนะคะ หรือว่าโซฟาได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ หรือจะเป็นหัวปากแคบนะคะที่สามารถซอกซอนดูดฝุ่นที่แคบได้อย่างง่ายดายนะคะ ความรู้สึกโดยรวมนะคะก็ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าใช้งานง่ายประกอบง่ายนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ